แผนภาพโครงเรื่อง คนดีศรีโรงเรียน สวัสดีค่ะน้องๆ จากเนื้อเรื่องคนดีศรีโรงเรียน ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ได้ปฏิบัติตาม และเมื่อเราได้รู้จักกับคนดีศรีโรงเรียนกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ แต่ก่อนอื่น เรามาทบทวนเนื้อเรื่องคนดีศรีโรงเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะ
ดึกแล้วทุกอย่างในบ้านเงียบสงบ แต่ผมยังไม่หลับ นอนดิ้นไปดิ้นมา ก็จะให้ผมหลับได้ยังไงอ่ะในเมื่อเสียงของคุณครูยังก้องอยู่ในหูของผมจนถึงขนาดนี้ โรงเรียนจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ใครจะทำโครงการอะไรก็เสนอมา จะมีการตัดสินก่อนปิดภาคปลาย
โรงเรียนจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ใครจะทำโครงการอะไรก็เสนอมา จะมีการตัดสินก่อนปิดภาคปลาย คุณครูพูดอะไรต่อผมหูอื้อฟังไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะเสียงทั้งห้องดังแซดขึ้นมาทันที กลุ่มยายพิมพ์จะไปดูเด็กอนุบาลตอนพักกลางวัน กลุ่มเจ้าท็อปจะไปดูแปลงดอกไม้ โอ้ยกลุ่มโน้นกลุ่มนี้แผนเด็ดๆกันทั้งนั้น แล้วผมจะทำอะไรดีอะกระทาชายนายกล้าวเนี้ยก็อยากเป็นคนดีศรีโรงเรียนเหมือนกันน่ะแต่พอหันไปมองซ้ายขวาเจอหน้าเต้และจ้อน ผมก็ต้องปิดปากโครงการที่เสนอติดอยู่ที่คอหอยพูดไม่ออก อันที่จริงผมรู้จักทั้งเต้และจ้อนมาตั้งแต่ป .หนึ่ง แล้ว บางปีอยู่ด้วยกัน บางปีแยกย้ายกันไป จนมาปีนี้เราต้องโคจรมาอยู่ร่วมชั้นกันอีก ตั้งแต่เปิดภาคเรียนวันแรกแล้ว คุณครูเรียกผมไปคุยด้วย
กล้าวจ๊ะ ครูขอฝากเต้กับจ้อนให้นั่งกับกล้าวได้ไหม แล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วย
โอ๊ย เสร็จแน่แย่แล้ว ผมอยากจะร้องออกมาดังๆ เพราะกิตติศัพท์ของสองคนเนี้ยใครๆก็สรรหน้า เหมือนเพลงเด็กที่นิยมกันอยู่ระยะหนึ่ง ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมจึงส่ายหน้าเลย ขณะที่ผมยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนั้น คุณครูก็รินน้ำผึ้งรดหัวใจผมทันที
ครูรู้ว่าเป็นภาระหนักของกล้าว แต่ครูดูแล้วว่ากล้าวทำได้ เพราะกล้าวเป็นเด็กดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แต่ถ้ากล้าวทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะ ครูจะลองคุยกับคนอื่นดู
มีหรอครับที่ผมจะยอมปล่อยโอกาสเนี้ยในเมื่อคุณครูท่านเห็นรูปทองของผมแล้ว ต้องบอกว่างานนี้ทุ่มสุดตัว แต่เอมันจะตลอดรอดฝั่งไหมเนี่ย ผมขอเล่าให้ฟังทีละคนก็แล้วกันว่าทั้งสองคนนี้มีอะไรพิเศษ เต้ซนมากจนถึงมากที่สุด หยุกหยิกอยู่ไม่นิ่ง ไม่เคยนั่งติดที่ เดี๋ยวมุดใต้โต๊ะ คลานไปตามพื้นห้อง ไม่ค่อยฟังเวลาใครพูดด้วย ฟังคุณครูสอนได้เพียงชั่วครู่ นับหนึ่งยังไม่ถึงสิบเลย เต้หาเรื่องอื่นมาทำได้แล้ว พับกระดาษเป็นเครื่องบินร่อนไปกลางห้อง หยิบยางลบสองก้อนมาทำเป็นรถชนกัน เต้รอคอยไม่เป็น ถ้าอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้น พูดโพล่งโดยไม่คิด ไม่สนใจว่าขณะนั้นทั้งห้องจะทำอะไร จะไปรบกวนใครหรือไม่ เมื่อไหร่ที่เต้วางของผิดที่ เต้จะจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหน กระติกน้ำหายไปหลายใบแล้ว เรื่องเขียนทุกชิ้น แม้มีป้ายชื่อติด เต้ก็ไม่เคยสนใจเก็บ ขณะที่เพื่อนๆกำลังตั้งใจเรียน เต้จะคอยแหย่เพื่อนที่นั่งข้างๆ หรือชวนคุย ทำให้เพื่อนขาดสมาธิไปด้วย คุณครูต้องคอยเรียกชื่อแทบทุกนาที อันที่จริง เต้สมองดี ขนาดวอกแวกไม่มีสมาธิอย่างนี้นะ เต้ยังจำสิ่งที่คุณครูสอนได้มากกว่าเพื่อนบางคนซะอีก เต้เก่งเลข แก้โจทย์ปัญหาได้เก่ง แต่เต้ไม่เคยมีการบ้านมาส่งครูเลย ไม่ว่าวิชาอะไร เวลาพักทีไรเต้ไม่เคยอยู่นิ่ง มีอะไรที่ปีนได้ปีนหมด เล่นอะไรที่แผลงสุดๆ เช่นไปจับหนอนบนต้นไม้มาปล่อยบนหัวเพื่อน เวลากินอาหารกลางวัน เพื่อนๆจะเลือกนั่งให้ห่างๆเต้ เพราะกินอะไรก็หกเลอะเทอะ ช้อนกระเด็น ส้อมตก บางทีถึงกับหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลยก็มี เพื่อนๆเบื่อเต้มาก บางคนหลีกเลี่ยงไม่อยากเข้าใกล้ ใครจะนึกบ้างว่าเด็กอย่างเต้ร้องไห้เสียใจเป็น เราพยายามแล้วนะกล้าว เราอยากทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนเพื่อนๆ แต่เราบังคับตัวเองไม่ได้เลย ถ้าใครมาจับตัวเรามัดไว้ให้เราอยู่กับที่นั่ง เราต้องตายแน่ๆ ผมสงสารเต้จับใจ ก็ได้แต่ปลอบโยนไปตามประสา แล้ววันหนึ่งพ่อกับแม่พาเต้ไปหาหมอ เพราะทุกคนในบ้านเองก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของเต้ หมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้น ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของสมอง มีผลทำให้เต้มีพฤติกรรมแปลกๆ อารมณ์วู่วาม ไม่มีสมาธิในการเรียน เข้าสังคมกับผู้อื่นไม่ได้ หมอต้องสั่งยาให้เต้กินเป็นประจำทุกวัน ยาจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์สมองให้หลั่งสารบางชนิดออกมาให้มากขึ้นเท่าระดับที่เด็กปกติควรจะมี ซึ่งช่วยให้เต้สามารถควบคุมตนเองได้ดี มีสมาธิยาวนาน เรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่เต้กินยา ผมเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าผมไม่ต้องวิ่งไล่ตามเต้ไปทุกที่ ไม่ต้องลากเต้กลับเข้าห้อง หรือคอยเตือนไม่ให้ทำอะไรแปลกๆ หรือควบคุมให้ทำงาน ทำการบ้าน แต่ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกดูดีไปเลยผมยังต้องช่วยดูแลเต้ในเรื่องการทำงานและกินยาตามเวลา เพียงแต่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน ดูซิมัวเล่าเรื่องของเต้ซะเพลินจนเกือบลืมเรื่องของจ้อนไปแล้วจ้อนเป็นโรคแปลกอีกอย่างหนึ่งไม่แสดงออกให้เห็นแบบปวดหัวตัวร้อนไอจามหรือไม่ซนแบบเต้แต่จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนมากกว่าจ้อนเคยไปหาหมอหมอก็บอกว่าอาการอย่างนี้นะเรียกว่าภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองอีกเช่นเดียวกัน ใครจะเชื่อบ้างว่าเรียนมาจนถึงขั้นนี้แล้วจ้อนอ่านหนังสือไม่ออกต้องใช้เวลาในการอ่านนานมากจำสระพยัญชนะสับสนตัวพยัญชนะที่คล้ายกันจ้อนจะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเรียกว่าอะไรและเขียนอย่างไร เช่นดอเด็ก คอควายถอถุงพอสำเภานอนเนนชอเชอ ฝอฝาฟอฟันหอพึ่งพอพานอ่านหนังสือข้ามบ้างสลับตำแหน่งหรืออ่านตามที่ตัวเองคิดบ้างมีอยู่ครั้งหนึ่งนะขณะซ้อมละครจ้อนได้พูดคำพูดบทหนึ่งว่าอย่ามาแหยมแต่จ้อนพูดออกมาเต็มเสียงว่าอยากกินแหนม เวลาอ่านหนังสือถ้าเป็นประโยคยาวๆผมจะช่วยขีดแบ่งวรรคไว้ให้เพราะจ้อนมองเห็นตัวอักษรหรือคำไม่ชัดเจนบางครั้งกำลังอ่านอยู่จ้อนก็ร้องขึ้นมาว่าตัวหนังสือวิ่งไล่กันบ้างไม่เท่ากันบ้าง จ้อนมีปัญหาเรื่องการเขียนมักสะกดคำผิดเขียนตามเสียงที่ตนได้ยินเช่นเกษตรเขียนเป็นกะเสตร ไม่สามารถลอกงานบนกระดานได้เว้นช่องไฟไม่ถูกต้องลายมือแบบไก่เขี่ยผมต้องคอยช่วยดูแลให้จ้อนทำงานถูกต้องหรือไม่ก็อ่านคำสั่งให้ฟัง นอกจากเรื่องภาษาแล้วจ้อนยังมีปัญหาทางคณิตศาสตร์เช่นท่องสูตรคูณไม่ได้อ่านตัวเลขกลับกันเช่นสิบสามอ่านเป็นสามสิบเอ็ดบางทีคูณหารด้วยโจทย์เลขง่ายๆจ้อนยังทำไม่ได้ผมก็ต้องช่วยทบทวนอีกเช่นกัน ทั้งเต้และจ้อนเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้างถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นโรคที่ต่างกันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันแต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อนอยากให้คนยอมรับไม่ชอบให้ใครมาดูถูกถ้าใครไม่สามารถช่วยเหลือทั้งเต้และจ้อนได้เหมือนอย่างที่ผมทำแล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจก็แล้วกัน แล้ววันตัดสินการประกวดคนดีศรีโรงเรียนก็มาถึงในห้องประชุมโรงเรียนผมมีเต้กับจ้อนนั่งขนาบซ้ายขวาผมฟังพิธีกรประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆจนครบผมปรบมือแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงแม้ผมจะเสียดายแทบขาดที่ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยแต่ผมก็ไม่โทษเพื่อนรักทั้งสองคนนี้เพราะผมตั้งใจช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจที่สุดแต่แล้วผมก็ต้องหูผึ่งเมื่อพิธีกรประกาศ
รางวัลต่อไปนี้ เป็นรางวัลเกียรติยศ คนดีศรีโรงเรียนที่ได้จากการเสนอชื่อของครูทั้งโรงเรียน ผู้ที่ได้รับรางวัลคือ
ชื่อที่ประกาศนั้นผมหูฝาดไปหรือเปล่า ทั้งเต้และจ้อนหัวเราะลั่นด้วยความดีใจ แล้วช่วยกันดันหลังผมออกมา
ไปเกล้าไปรับรางวัลคุณครูประกาศเรียกชื่อเกล้าแล้วดีใจจังเลย
ผมเดินตัวลอยไปบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหว ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ผมนี่เหรอ เป็นคนดีศรีโรงเรียน ถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้น ยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิด เพื่อนๆเห็นด้วยกับผมหรือไม่
หลังจากที่เราได้ทบทวนเนื้อเรื่องกันไปแล้ว เรามาดูโครงสร้างของแผนภาพโครงเรื่องกันดีกว่าค่ะ ภายในแผนภาพโครงเรื่องนั้นจะประกอบไปด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เหตุการณ์ สาระสำคัญของเรื่อง และสุดท้ายคือข้อคิดที่ได้จากเรื่องค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เรียงลำดับกันถูกไหมคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง คนดีศรีโรงเรียนกันเลย เริ่มจาก ใคร ก็จะมี กล้าว เต้ จ้อน และคุณครูค่ะ ทำอะไร คือกล้าวได้รับมอบหมายจากคุณครูให้ดูแลเต้และจ้อน ซึ่งเป็นเด็กพิเศษ ที่ไหน คือโรงเรียน เมื่อไหร่ คือเวลากลางวัน ต่อมาก็คือการลำดับเหตุการณ์ ซึ่งเริ่มจากเหตุการณ์ที่หนึ่ง คือทางโรงเรียนได้มีการจัดการประกวดคนดีศรีโรงเรียน แต่กล้าวไม่มีโอกาสที่จะเข้าประกวด เพราะต้องดูแลเต้และจ้อนตามที่คุณครูมอบหมาย เหตุการณ์ที่สอง คือกล้าวเล่าเรื่องของเต้ให้ฟังว่า เป็นเด็กที่ซนมาก ไม่เคยนั่งติดที่ ชอบทำของหาย คอยแหย่เพื่อน ถึงแม้ว่าจะสมาธิสั้น ก็จำสิ่งที่เรียนได้ แต่ไม่เคยส่งการบ้าน เวลากินอาหารกลางวัน ก็จะกินเลอะเทอะ เพื่อนๆจึงไม่อยากเข้าใกล้ เหตุการณ์ที่สาม คือเต้ร้องไห้เสียใจ และพยายามปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆ แต่ทำไม่ได้ หลังจากนั้นพ่อแม่จึงพาเต้ไปหาหมอ จึงทำให้รู้ว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้น เกิดจากความผิดปกติของสมอง หมอจึงสั่งยาให้เต้กินทุกวัน กล้าวจึงเหนื่อยกับการดูแลเต้น้อยลง เหตุการณ์ที่สี่คือกล้าวเล่าเหตุการณ์ของจ้อนให้ฟัง ซึ่งจ้อนไม่ได้เป็นแบบเต้ แต่จ้อนมีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ จึงทำให้อ่านหนังสือไม่ออก แยกแยะพยัญชนะที่คล้ายกันไม่ได้ เวลาเขียนมักสะกดคำผิด แก้ปัญหาโจทย์เลขง่ายๆก็ยังทำไม่ได้ กล้าวจึงต้องคอยดูแล และเหตุการณ์ที่ห้าคือครูทั้งโรงเรียนได้ลงคะแนนให้กล้าวเป็นคนดีศรีโรงเรียน สาระสำคัญก็คือกล้าวดูแลเต้กับจ้อนตามที่ครูมอบหมายโดยไม่หวังผลตอบแทน และสุดท้ายข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้น ยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิดเสมอค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยววันนี้ พี่จะให้น้องไปฝึกเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ โดยให้น้องๆกดปุ่มกิจกรรมเพื่อไปพบกับกิจกรรมสมุดจดได้เลยค่ะ การที่เราเป็นคนดีทำความดีโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน อีกไม่นานค่ะ เราก็จะได้รับสิ่งดีๆสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะน้องๆ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ